ค่ะ หลังจากครั้งที่แล้วน้องบัวเล่นไปแล้ว ตอนนี้เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาพักกินข้าว แล้วก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารทั้งแบบเป็นอาหารหนัก แล้วก็อาหารว่างให้กินนะ ราคาก็ไม่แรงมากด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเกมตกปลานะคะ ซึ่งเราสามารถเอาสายรัดไปขอซื้อบัตรกิจกรรมได้ที่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
เฮ้ย เกือบแล้ว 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 น้องบัวใจเย็นๆ ใจเย็น ยกขึ้นเลย น้องบัวยกเลย ยกขึ้นเร็ว โอ้ย
ได้ครบแล้วครับ
ค่ะ
เอาเรื่องของเล่นหรือจะเอาอะไร เอา
ที่ตกปลาเหรอ
เอาเหมือนกันไหม เอาไหมหรือจะเอาอย่างอื่น
โอเค ค่ะ
ค่ะ พอ 4:30อะค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของกิจกรรม จะมีการแสดงโชว์ มีการเล่นเกม ซึ่งเด็กๆแต่ละคนก็จะสนุกสนานตามภาพที่เห็นเลยค่ะ หลังจากกิจกรรมหมดแล้วนะคะ แม่เกศก็ชวนน้องบัวมาทำกิจกรรมสันทนาการในการวาดภาพสีบาติกค่ะ
อ๋อทวิตตี้อะค่ะ นี่ค่ะ พี่เขาเตรียมอุปกรณ์ให้แล้วค่ะ เลือกสี
ร้านอาหารนะคะ ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์คอยบริการนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะแบ่งมีรองเท้าให้เปลี่ยน แล้วก็จะมีที่เป็นห้องน้ำเด็ก แล้วก็ห้องน้ำผู้ใหญ่ไว้บริการด้วย หลังจากพาเด็กไปปล่อยพลังนะคะ เกือบ3ชั่วโมง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว หน้าเด็กหมดพลังแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย